เรื่องของบิ๊กโจ๊กเรื่องของบิ๊กต่อเรื่องของตั้มเนี่ย คุณส่วนคอยดูฮะ ผมก็ยังสังเคราะห์เหมือนเดิมนะไม่ใช่วิเคราะห์นะสังเคราะห์เหมือนเดิมว่าสุดท้ายปลายทางทั้งบิ๊กโจ๊กทั้งตั้ม มีโอกาสจะพ่ายแพ้ค่อนข้างจะสูง นะครับในเกมนะในเกมก็จะพ่ายแพ้ในเกมค่อนข้างจะสูงส่วนพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผมว่าไม่แพ้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องทางสังคมกันบ้างล่ะ นะทำเรื่องการเมืองมาเยอะแล้วก็ทางสังคมก็มาต่อกับเรื่องบิ๊กโจ๊ก มาต่อกับตั้มที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอออกมาปล่อยออกมา อ้างว่าเป็นเรื่องของส่วย ในขณะที่พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับก็ให้มีการถอนฟ้องนะตั้ม
ก็โอนมา พ้นจากการจ่ายเงินของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์แหละครับเพราะว่า ทางวัดเนี่ยได้มีการโพสต์ไปแล้วนะครับว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยได้มีการบริจาคเงิน 100,000 บาทแล้วก็ 700,000 บาทพอดีผมไปเจอหลักฐานมาแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นหลักฐานใหม่ที่พี่ตั้มเพิ่งโพสต์เมื่อคืนนี้
อ๋อเมื่อคืนโพสต์เรื่องของภรรยานะครับภรรยาของพลเอกต่อศักดิ์เนี่ยเมื่อคืนผมไปเจอเส้นเงินนะครับตอนแรกแค่เส้นเดียวแต่ตอนนี้เนี่ยเจอทั้งหมด30กว่าเส้นแล้วนะครับก็ย้อนไปนะครับเมื่อ3ปีที่แล้วประมาณ3ปีเขาโอนเป็นรายเดือนนะครับช่วงที่ผบ.ตร.เนี่ยเป็นผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยโอนจ่ายเดือนละแสนกว่าบาทนะครับพอเป็นผู้ช่วยกับเป็นรองผบ.ตร.เนี่ยก็โอนบัญชีม้าเนี่ยก็โอนให้เมียเดือนละ 59,000 นะครับทุกเดือนนะครับแต่ว่าทีนี้ผมยังตรวจสอบไปไม่ถึง ช่วงระยะเวลาที่ เป็นผบ.ตร.แล้วนะครับมันมีเส้นเงินถึงแค่ตุลาเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนนี้กำลังตรวจสอบเพิ่มเติมอยู่แต่ตอนนี้เจอ38เส้นละ
59,000เนี่ยโอนมากี่ปีฮะ
ก็ ช่วงปี 2019 เนี่ยโอนแสนกว่าบาทนะครับแต่ว่า 59,000 เนี่ยก็โอนตอนช่วงระหว่างเวลาที่เป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นรองผบ.ตร.เนี่ยแหละนะครับก็คิดว่าตอนนั้นเนี่ย ได้เงินน้อยกว่าตอนที่เป็นผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับที่โอนให้ภรรยาท่าน
มูลค่ารวมที่โอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
เป็นเส้นของพิมพ์วิไลนะครับหรือว่าเส้นของ
ที่ตรวจสอบจากบัญชีเดียวนะครับที่มีการโอนเนี่ยบัญชีของณัฐพงศ์นะครับมีการโอนให้กับภรรยาท่านเนี่ยหลายแสนบาทแต่ผมยังไม่ได้คำนวณนะครับคือตอนนี้ก็หาเส้นเงินอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นความผิดเนี่ยมันน่าจะเป็นความผิดเป็นรายกรรม นะครับเดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเลยละกันเดี๋ยว วันจันทร์เนี่ยนะครับที่สน.เตาปูนเนี่ยผมคงจะไปดำเนินคดีพลเอกต่อศักดิ์นะครับสุขวิมลแล้วก็ภรรยานะครับในข้อหาร่วมกันฟอกเงินนะครับ
รับสายยากอีกแล้ว
ทำไร
ซื้อของ DIY
กูส่งเบอร์ไปอ่ะ ชื่อชาญอ่ะ
อ่าฮะ
เป็นคาราโอเกะอยู่หน้าบิ๊กซีลาดพร้าวอ่ะ ตอนเนี้ยมันมีทั้งหมด3 ล้านนะ3 ล้าน
อ่า
3 ล้านเนี่ยคือตั๋วของปคมชุดละพัน เป็น 3,000
ตัวเก่า ตัวเก่ามี3,000ใช่ไหมหรือว่ายังไม่ได้วอหก
ฟังกูสิฟังกูสิ เนี่ยมันได้แล้ว3,000แต่เราต้องไปเก็บเอง คราวเนี้ยให้มึงคุยตั๋วคอมมานโดเพิ่มขึ้นมาด้วย
อ๋อ ครับ
500ก็เอา
ครับ
3 ล้านอ่ะมึงบอกเขาว่า ผมดู2 ชุดนะพี่เป็นคอมมานโดด้วยอีกชุดหนึ่ง
ครับ
คุยกับเขาดีๆแล้ว รายงานผลด้วย
ซึ่งไอ้ ก่อนหน้านี้ใช้ชื่อใคร
ไม่มี
เนี่ย
เดี๋ยวนะ ชื่อ พี่ละพี่ยะเขาชื่อว่าอะไรวะธงชัยหมวดธงชัย
หมวดธงชัยนะ
เขาโทรไปหาพี่ยะแล้วแหละบอกไม่มีปัญหาหรอกบอกเขาประสานมาแล้ว
โอเค
โทรไปแล้วเขาให้ไปเก็บ คราวนี้มึงต้องคุยตั๋วคอมมานโดมาอีกนะ
อ่า
เอาให้มันเท่ากันได้ก็ดี
เดี๋ยวกลับไปห้องเดี๋ยวประสานงานแล้วก็เดี๋ยวโทรแจ้ง คือของเขาเป็นเจ้าของเดียวกันทั้งสามร้านเลยใช่ไหม
ไอ้นี่มันน่าจะเป็นคนรวบบ้างเดี๋ยวมึงคุยกับมันก่อน
อ๋อ มัดรวมให้นะโอเค ได้ครับ
หลังจากเมื่อเช้าเนี่ยที่มีทนายตั้มนะครับได้ไปที่วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ได้มีการประกาศเจตจำนงอย่างชัดเจนแล้วว่าจะมีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วก็ภรรยาแล้วก็ นายณัฐพลกับ อีกคนหนึ่งก็คือ ชื่ออะไรนะครับรวมทั้งหมด4คนนะฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบแล้วก็ เป็นข้อหาในฟอกเงินนะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบว่า ตามที่เมื่อวานเนี่ยนะครับเราได้มีการ เป็นผู้รับมอบอำนาจจากพลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับทั้งทีมทนายความของชมรมนิติกรรมนะครับ ได้มีการฟ้องร้องนายทนายตั้มในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็เรียกค่าเสียหายทางแพ่งจำนวน5 ล้านบาทนะครับวันนี้หลังจากที่เราได้ฟังการแถลงข่าวของทนายตั้มที่ วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีนะครับทางชมรมนิติกรรมก็ได้มีการประชุมกันนะครับ หลังจากที่ทนายตั้มแถลงเสร็จแล้วเนี่ยครับก็ได้มีการประชุมกันที่ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับนะก็ มีความเห็นนะครับเป็นมติของชมรมนิติกรรมนะครับว่า สิ่งที่ทนายตั้มเนี่ยนะครับได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็คือได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับกับครอบครัวนะครับแล้วก็ กับคนที่กล่าวอ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีม้าอะไรต่างๆนะครับนะถือว่า นะครับทนายตั้มได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่สามารถทำได้ตามกฎหมาย ทางชมรมนิติกรรมก็เลยมีมตินะครับ เสนอต่อพลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับว่าเพื่อเปิดโอกาสนะครับให้ทนายตั้มเนี่ยได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ จึงเสนอพลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับให้มีการถอนฟ้องทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับนะในวันนี้เลยนะครับนะโดยที่นะครับพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็เห็นชอบนะครับเพราะว่าท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกมิตินะครับแม้กระทั่งคณะกรรมการชุดไหนก็แล้วแต่ท่านยินดีให้ตรวจสอบได้ตาม อำนาจหน้าที่นะครับและเนื่องจากว่าสิ่งที่เรามีการฟ้องร้องทนายตั้มไปเมื่อวานนี้นะครับก็ตัวทนายตั้มเองก็บอกว่าเป็นการฟ้องปิดปากหรือมีสื่อบางชนบางช่องเนี่ยก็บอกว่าเป็นการฟ้องปิดปากนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้ทนายตั้มได้มีการดำเนินงานอย่างเต็มที่ตรวจสอบทุกมิติจะเปิดโปงอะไรก็ยินดีให้สามารถทำได้นะครับแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายได้อย่างทุกมิตินะครับเราจึงมีความเห็นเสนอนะครับต่อผบ.ตร.นะครับพลตำรวจต่อศักดิ์วิมลแล้วก็ได้มีการถอนฟ้องนะครับไปเรียบร้อยแล้วครับในคดีอาญาและคดีแพ่งเมื่อเวลา 12.37 นะครับ ไปยังศาลอาญากรุงเทพใต้และก็ศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะครับตามเอกสารฉบับนี้นะครับทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งนะครับ
ตั้มก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับแล้วบอกว่าจะไปแจ้งจับนะภรรยากับพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ในขณะที่พลเอกต่อศักดิ์นะซึ่งเป็นผบ.ตร.ก็ยืนยันว่าพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะฮะและยังไม่ฟ้องตอนนี้ใจเย็นๆนะครับในขณะที่อัจฉริยะก็ออกมาแถลง แทนต่อศักดิ์นะบอกว่าจะ ถอนฟ้องนะฮะอ้างเหตุนู่นนี้นั่นนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องนี้มันจะจบยังไง สิ่งที่ตั้มเอามาเปิดมาเผยเนี่ย นะครับสำหรับผมก็ไม่ได้เป็นสิ่งใหม่ ก่อนหน้านั้นทีมของบิ๊กโจ๊กก็เอาเรื่องนี้ออกมาแถลงเพิ่มเติมก็มีคลิปวิดีโอคลิปเสียงอ้างก็มีหลักฐานเพิ่มเติม เป็นข้อมูลที่ตั้มออกมาแถลง แต่ตั้มก็ยังคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้อย่างไรบ้างนะจู่ๆก็ออกมาแถลงขึ้นมานะครับเรื่องนี้จะจบอย่างไรนะครับในเรื่องของการจบเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ถอยไปก้าวหนึ่ง ปฏิเสธว่าไม่ได้ให้ตั้มมาตั้มก็ไม่ได้เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กนะก็เป็นวิธีการต่อสู้ของเขานะ แต่ผมยืนยันฟันธงในรูปแบบใดก็แล้วแต่ นะครับเกมที่เดินขณะนี้ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนะครับในการวางกลยุทธ์ในการเดินผมมองไม่เห็นนะ ผมมองไม่เห็นว่าบิ๊กโจ๊กจะชนะเลย มองไม่เห็นว่าตั้มชนะเลย และที่สำคัญนะจากนี้ไปโอกาสสูงนะคนที่สนับสนุนทั้งตั้มทั้งโจ๊กเนี่ย จะโดนเล่นงานไปด้วยซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกฮะเกิดขึ้นหลายครั้ง นะครับในยุคผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างน้อย 2-3 คนนะในสมัยพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ต่อศักดิ์เมื่อแบบนี้ นะครับเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าคนคนเดียวฮะ แล้วก็ผมเคยเรียนไปแล้วว่ามันจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นสาเหตุหลักๆมันเกิดจากอะไร เกิดจากตำรวจไปขึ้นตรงกับนักการเมืองพอตำรวจไปขึ้นตรงกับนักการเมืองสิ่งที่ตามมาคืออะไรทราบไหมฮะ ก็ตำรวจที่มีเส้นสายก็วิ่งตรงกับนักการเมือง นะครับทำให้ตอนนี้ก็มีความพยายามจะเอาคดีที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์นะครับไปให้กับ DSI เป็นผู้ดำเนินการ DSI ก็ปรากฏว่ามีข้อถกเถียงก็ส่งไปให้ปปช.นะพยายามจะบางส่วนก็พยายามจะดึงจากปปช.มาแต่ปปช.ก็ไม่ให้ นะครับเพราะปปช.เป็นองค์กรอิสระ นะครับโชคดีนะประเทศไทยมีองค์กรอิสระได้มีการวางหลักไว้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรทำได้อะไรไม่ทำไม่ได้ ผมเสียดายองค์กรอย่าง DSI นะครับที่กลับกลายไปขึ้นตรงกับ นายกรัฐมนตรีนะครับพยายามจะทำให้เหมือน FBI ที่ขึ้นตรงกับประธานาธิบดีขึ้นเป็นประมุขของรัฐ นะครับเพราะโครงสร้างเขาเรียกว่าความมั่นคงของเราบิดเบี้ยว นะครับ ทำให้คนเข้าใจว่านายกรัฐมนตรีกลายเป็นประธานาธิบดีนะครับทำให้อธิบดี DSI อย่างธนิตเพ็งดิษฐ์ฮะ ต้องติดคุกติดตาราง นะครับ เรื่องของบิ๊กโจ๊กเรื่องของบิ๊กต่อเรื่องของตั้มเนี่ย คุณส่วนคอยดูฮะ ผมก็ยังสังเคราะห์เหมือนเดิมนะไม่ใช่วิเคราะห์นะสังเคราะห์เหมือนเดิมว่าสุดท้ายปลายทางทั้งบิ๊กโจ๊กทั้งตั้ม มีโอกาสจะพ่ายแพ้ค่อนข้างจะสูง นะครับในเกมนะในเกมก็จะพ่ายแพ้ในเกมค่อนข้างจะสูงส่วนพลเอกต่อศักดิ์สุวิมลผมว่าไม่แพ้ เพราะจนถึงขณะนี้ไม่มีหลักฐานเพียงพอฮะที่จะมีการกล่าวโทษ มีการ เป็นลบ กับพลเอกต่อศักดิ์มีเพียงข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่ เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ไม่มีชาติ แผ่นดินแตกสาแหรกขาด ต้องร่อนเร่ ไร้หลักยึด แหล่งรวมใจไม่ให้เขว เป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพเนจร เราเป็นไทยอยู่มาได้ ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะ พระมหาบารมีตั้งแต่ก่อน ทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อน ให้ลูกไทยหลับตานอน อาศัยกิน บุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยจะยืนหยัดไม่รู้สิ้น ไทยทุกคนจึงภักดีพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณ ทุกพระองค์
บนแผ่นดิน ที่มีชาติศาสตร์กษัตริย์ รอยรัก ทุกดวงใจให้เป็นหนึ่ง ลูกหลานเอ๋ยว่าวันนี้มาถึง ข้าหวนคำนึง จะซาบซึ้งวันพระชน บูรพ กษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น กว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดได้ทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทยยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาท แห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา ดินนี้ให้รอดพ้น ว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดตายทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป หลักความเป็นไทย ยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา